ำซึ่งภาพแผนหาพวกนั้นแหละครับที่กลายเป็นคลังภาพวาฬหลังค่อมของไอร์แลนด์ชุดแรก
บวก
ในตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกมันจะพาเราไปไหนแต่มันก็ได้ทำให้เราเจอสิ่งที่น่าสนใจมาตลอดสิบปีที่ผ่านมาครับ
ร่างมันมาสัมผัสทำให้เราอารมณ์ไม่ดีกัน ถ้าหลังหลังมาไม่แก้เหลี่ยมๆมัน
ตั้งแต่พบวาฬครั้งนั้นเมื่อสิบปีก่อน
การยื่นข้อโต้แย้ง
จะมีคนเห็นวาฬหลังค่อมอีกเกือบทุกปี แล้วก็ยังมีวาฬชนิดอื่นๆสัญจรผ่านไปมาที่ใต้ทะเลนอกฝั่งของเรา ช่วงฤดูหนาวอันยาวนานของไอร์แลนด์ ปัจจุบันจะพบวาฬห้าชนิดอยู่เป็นประจำ แต่ทุกครั้งที่พบวาฬก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ
ทางเดียวที่จะเข้าใจเรื่อง
นิสัยอย่างหนึ่งของวาฬหลังค่อมเป็นกุญแจสำคัญในการระบุตัวและติดตามตัว วาฬที่กระฉับกระเฉงและขี้เล่น มักยกหางขึ้นเหนือน้ำเป็นประจำ เมื่อจะหาปลาหรือดำน้ำ และหางของแต่ละตัวก็มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
มันซ้อนได้เรา แบบว่าเราแพ็คแล้วก็ใส่ลังนี้แล้วก็เราก็ทำลังอีกอันหนึ่งใส่ด้วยแล้วก็
เมื่อถ่ายภาพหางวาฬ เราก็เหมือนกับได้ลายนิ้วมือ ใช้บ่งชี้ตัววาฬได้ไม่ว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน
เอาไปตัดไปยัดยัดเลย
เราเริ่มการวิจัยจากวาฬที่เรารู้จักเจ็ดตัวและจบด้วยการรู้จักวาฬเพิ่มขึ้นไปทั้งหมดสิบตัวครับในสิบตัวนั้น
นี่คอมบ้านมาเครื่องพูดมีนี้
มีห้าตัว เป็นวาฬที่กลับมาแล้วเราเคยบันทึกไว้แล้วเมื่อหลายปีก่อน
ถ่ายนี่ได้ ไอ้นี่มันเอ็มทูถ่ายอะไรวะ
หนึ่งปี
ต้องขึ้นเอ็มทูวะ
นักวิจัยสร้างคลังภาพของวาฬที่ได้พบระหว่างการเดินทาง
เดี๋ยวแป๊บ